ครับสวัสดีครับกับผม Tanapong lugnakornpol นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่หลายท่านสนใจในเรื่องของการดูลายมือทางไลน์หลายท่านก็ยังสงสัยอยู่ว่าดูทางไลน์ดูได้อย่างไรนะครับ มี ห้า ขั้นตอนนะครับที่จะดูลายมือทางไลน์ผม แนะนำอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับคือ ห้า ขั้นตอนที่ผมพูดถึงเนี่ย คืออย่างนี้นะครับก็คือจะมี ขั้นตอนแรกนะครับคือส่งภาพลายมือมาทางไลน์นะครับ ขั้นตอนที่สองผมก็จะแจ้งกลับไปว่าภาพที่ท่านส่งมาชัดเจนแล้วหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่สาม ท่านก็จะตั้งคำถามเพิ่มเข้ามานะครับ ตั้งคำถามว่าท่านต้องการทราบเรื่องอะไรบ้างนะครับ ขั้นที่สี่นะครับผมก็จะ นัดวันพยากรณ์ให้นะครับ ขั้นที่สี่ผมก็จะนัดวันพยากรณ์แล้วก็นัดการโอนเงินเข้ามานะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็จะได้รับคำพยากรณ์เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือคือขั้นที่ห้านะครับ ขั้นที่ห้านี้ การส่ง ข้อมูลพยากรณ์จะส่งเป็นคลิปวิดีโอในการพยากรณ์ลายมือทั้งหมดให้ รวมถึงตารางพยากรณ์ต่างๆให้นะครับ ก็จะมีตารางพยากรณ์ในแบบ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทไม่มีนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีตารางพยากรณ์หนึ่งปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีตารางพยากรณ์เพิ่มเติมเข้ามาอีก สิบสอง ปีนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูขั้นตอน แรกๆก่อนนะครับ คือ เวลาส่งภาพลายมือเข้ามาทางไลน์เนี่ยผมก็จะเห็นประมาณนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้ว่าก่อนที่ท่านจะส่งภาพเข้ามาได้เนี่ย อันดับแรกนะครับ ให้มาแอดไลน์ผมก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือ เขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้ท่านสามารถเอาโทรศัพท์ที่มี สามารถใช้ไลน์ได้ก็มาเพิ่มจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ คิว อาร์ Code ตัวนี้ หรือบางท่านก็อาจจะใช้วิธีค้นหานะครับ การค้นหาในค้นหาจาก ไลน์ ไอ ดี นี้ได้นะครับ ก็คือ ไอ ดี hand horo เก้าเก้า นี้นะครับ ดูนะครับ hand H A N D hand นี่นะครับ แล้วก็ horo R O นะ H O R O แล้วก็เลขเก้าสองตัวนะครับ นี่คือ การค้นหาทาง ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าว่าไม่สะดวกที่จะค้นหาตรงนี้ หรือค้นหาตรงนี้ไม่เจอก็กลับไปใช้ ตรงที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับ ครับ ถ้าไม่สะดวกในการที่จะหาหรือหาไม่เจอทาง ไลน์นะครับ ก็หมายถึงว่าทาง ไอ ดี ไลน์ นะ ก็มาใช้ คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ ก็คือที่ผม แนะนำไปตอนต้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้นะครับ โอเค นี่คือขั้นตอนในเรื่องของการ ห้า ขั้นตอนนะครับ ทีนี้ภาพที่จะส่งมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่เราจะส่งกันนะครับ ครับภาพที่เราจะส่งเข้ามานะครับก็คือทั้งหมดสิบภาพนะครับผมจะแนะนำให้อย่างนี้นะครับก็คือ ภาพที่หนึ่งก็คือหลังหลังมือนะครับหลังมือนี้ให้ให้ถ่ายให้เห็นจนสุดปลายนิ้วนะครับเอาจากข้อมือขึ้นไปนะครับประมาณข้อมือขึ้นไปสุดปลายนิ้วนะครับทั้งสองมือนะครับให้เห็นหลังฝ่ามือเพื่อที่จะได้เห็นลักษณะเล็บลักษณะนิ้วด้วยนะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับหลังฝ่ามือซ้ายหลังฝ่ามือขวานะครับแล้วก็ เต็มฝ่ามือนะครับเต็มฝ่ามือซ้ายเต็มฝ่ามือขวาแล้วก็เป็นภาพแบบขยายเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเต็มฝ่ามือซ้ายขวา นะครับแล้วก็จะมีด้านริมมือนะครับ ริมมือก็ประมาณนี้นะครับก็คือริมมือซ้ายริมมือขวาแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงริมมือขยายอีกสักนิดนึงเป็นลักษณะของตรงนี้เราจะได้เห็นตำแหน่งเส้นต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมดูเอาภาพขยายที่มันชัดเจนกว่านี้มาให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของสิบภาพที่จะส่งนะครับ ครับสิบภาพที่จะส่งที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูเต็มๆนะครับก็คือหลังมือนะครับหลังมือซ้ายหลังมือขวานะครับอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับว่าจะต้องให้เห็นจากข้อมือมาถึงปลายเล็บนะครับให้เต็มมือนะครับเห็นนิ้วหัวแม่มือเห็นนิ้วก้อยเต็มนะครับ ฝ่ามือก็เช่นกันนะครับให้เอาจากให้เห็นสร้อยข้อมือแล้วก็ไปถึงปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วทั้งสองฝ่ามือเลยนะครับให้เห็นปลายนิ้วด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้คือภาพเต็มฝ่ามือนะครับก็เรียกว่าฝ่ามือซ้ายฝ่ามือขวาก็เห็นหัวแม่มือเห็นนิ้วก้อยเห็นปลายนิ้วด้วยนะครับเห็นสร้อยข้อมือด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแบบขยายนะครับแบบขยายก็จะประมาณนี้นะครับ แบบขยายนี้สาระสำคัญก็คือต้องเห็นสร้อยข้อมือแล้วก็เห็นประมาณนี้นะเส้นรัดข้อนิ้วตรงนี้และให้เห็นเต็มฝ่ามือด้วยนะครับตรงตำแหน่งง่ามมือตรงตำแหน่งริมมือตรงนิ้วก้อยนี่ก็ต้องเห็นให้ครบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนิดหนึ่งนะครับวิธีถ่ายภาพ ในกรณีที่เราจะส่งภาพแบบขยายทั้งฝ่ามือซ้ายฝ่ามือขวาให้ประมาณนี้นะครับสร้อยข้อมือนี่จำเป็นต้องเห็นนะครับตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกตำแหน่งเหนือหลักทรัพย์ตรงตำแหน่งนี้ก็ต้องเห็นนะครับตรงหัวแม่มือตรงง่ามมือตรงนี้ก็ต้องเห็นตรงสร้อย ตรงเส้นรัดข้อนิ้วตรงช่องนิ้วตรงนี้ก็ต้องเห็นนะครับตรงริมมือนี้ก็ต้องเห็นเช่นกันนะครับ เนี่ยครับจำเป็นต้องถ่ายเห็นอย่างนี้นะครับก็คือเส้นรัดข้อนิ้วทั้งหมด นะครับสร้อยข้อมือง่ามมือริมมือนะครับให้เห็นมีความชัดเจนประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆประกอบเข้ามาก็คือเรื่องของริมมือตรงตำแหน่งนี้จะมีเส้นสมรสนะครับที่ขยายเข้ามาเห็นชัดๆได้นะครับก็ขยายเข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเราจะเห็นเส้นต่างๆที่อยู่ริมมือฝั่งนี้ซึ่งก็มีความหมายทั้งนั้นนะครับ โอเคนี่คือสิบภาพที่จะต้องส่งเข้ามานะครับทีนี้ว่า ทั้งหมดทั้งหลายส่งได้สองวิธีนะครับตะกี้ผมแนะนำไปว่าให้ส่งทางไลน์ทีนี้มันจะมีส่งทางเมลได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปสรุปจบในเรื่องของการวิธีการส่งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับก็ห้าขั้นตอนหนึ่งนะครับ แอดไลน์สอง ส่งรูปภาพมาตรวจสอบผมก็จะตอบกลับไปว่าภาพชัดเจนนะครับ อันที่สามผมก็จะให้ท่านตั้งคำถามต่างๆเข้ามานะครับ ถามว่าทำไมต้องตั้งคำถาม เพราะว่าจะมาถามทีหลังมันจะยุ่งยากนะครับ เพราะว่าคิวพยากรณ์เยอะนะครับ ค่อนข้างยาว ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ถึงโน่นเดือนธันวานะครับ ตอนนี้ ในทางพยากรณ์ของผมอยู่แค่เดือน ตุลานะครับ แต่ว่ามีคนจองล่วงหน้าไปถึงเดือนธันวาแล้วนะครับ ก็จะต้องถามมาก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ห้าผมก็จะตอบขั้นตอนที่สี่ผมก็จะนัดวันพยากรณ์แล้วก็โอนเงินเข้ามานะครับ ขั้นตอนที่ห้าผมก็จะ พยากรณ์ให้นะครับ แล้วก็ส่งกลับไปทางไลน์และก็ทางเน็ตด้วยนะครับ ทีนี้ วิธีติดต่อสื่อสารผมก็ทำได้สองทางนะครับ ก็คือหนึ่ง ก็คือเรื่องของ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือ handholo เก้าเก้า นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ท่านสามารถส่งทาง อีเมลได้เลยนะครับ อีเมลนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับอีกอย่างภาพเวลามีปัญหาก็จะได้ไม่หายด้วยนะครับ ก็คือ นี่นะ handholo เก้าเก้า at gmail dot com นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ใช้เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ สาม ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีโอกาสก็มาดูลายมือทางเน็ตทางไลน์ แล้วก็ดูทางอีเมลก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ